นี่ก็เป็นค่ำคืนที่เขาเรียกกันว่าเป็นคืนหมาหอน เพราะพรุ่งนี้จะเป็นรอบตัดสินของ Miss Universe Thailand 2025 แล้วครับ คลิปนี้ผมจะพาไปดูโพล top 18 ของผมว่ามีใครจังหวัดไหนกันบ้าง และผมก็อยากทราบความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับ โพลของแต่ละคนเป็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เช่นกัน มาเริ่มต้นจากคนที่ผมคิดว่าจะได้เข้ารอบ 18 คนสุดท้ายคนแรกครับ ซึ่งนั่นก็คือ Miss Universe สุพรรณบุรี คนต่อมาครับ ตามมาด้วย Miss Universe ประจวบคีรีขันธ์ ต่อมาครับ Miss Universe สมุทรปราการ ตามมาด้วย Miss Universe เพชรบุรี ต่อมาครับ Miss Universe ราชบุรี ตามมาด้วย Miss Universe อุตรดิตถ์ ตามมาติดๆกับ Miss Universe เชียงใหม่ และ Miss Universe ขอนแก่นตรงกับใครบ้างไหมครับ ต่อมาครับ อันดับสูงขึ้นมากับโพล top 10 หรือ top 10 ของผมซึ่งประกอบไปด้วย คนแรกครับ Miss Universe พังงา และต่อมา Miss Universe สงขลา ตามมาด้วย Miss Universe สุราษฎร์ธานี ต่อด้วย Miss Universe ลพบุรี คนสุดท้าย Miss Universe นครศรีธรรมราช และนี่คือ top 10 ของผมครับ เอาล่ะ top 5 5 คนสุดท้ายสำหรับผมจะเป็นใครมีใครกันบ้างจะตรงกับทุกคนหรือเปล่า แต่ทุกคนจ๋านี่เป็นเพียงการคาดเดาทำโพลสนุกสนุกอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังนะครับ ผมไม่ใช่กรรมการนะ มา คนแรกใน top 5 หรือน่าจะเป็นรองอันดับ 4สำหรับผม Miss Universe นครนายก แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ผมว่านครนายกกับนครศรีธรรมราชเนี่ยไม่ใครก็ใครนี่แหละ ต่อมาครับ Miss Universe กรุงเทพมหานคร ตามมาด้วย Miss Universe ปทุมธานี เหลือ 2 ที่ 2 อันดับสุดท้ายแล้ว และคนต่อมาซึ่งน่าจะเป็นคนที่ได้จับมือแหละ Miss Universe ภูเก็ตนะจับมือกับและคนนี้คือคนสุดท้ายซึ่งเป็น The Winner สำหรับผม Miss Universe สระบุรี อ่ะตรงกับใครบ้างไหมครับ ในส่วนของรางวัลพิเศษนะครับ ขออนุญาตเคาะตามนี้เลย ชุดราตรียอดเยี่ยม Best in Evening Gown น่าจะเป็นของ Miss Universe นครนายก ไม่ก็ Miss Universe อุตรดิตถ์สักชุดหนึ่งแหละ ชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมหรือ Best in Swimsuit ก็น่าจะเป็น Miss Universe ภูเก็ต ชุดประจำชาติยอดเยี่ยม Best National Costume ก็น่าจะเป็น Miss Universe จันทบุรี และขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนก็น่าจะเป็น Miss Universe ปัตตานีครับผม เหนือสิ่งอื่นใด พรุ่งนี้ถ้าใครจะมารับชม Miss Universe Thailand 2025 รอบตัดสิน อย่าลืมนะครับ ทาครีมกันแดดจาก Glass Skin เพื่อให้ผิวของคุณนั้นสว่างใส bright และไม่ไวต่อแดด ป้องกันผิวหน้าของคุณจากแสงแดดและไฟเวที เพราะไฟเวที MUT ปีนี้ที่จัดโดย MGI ยิ่งใหญ่อลังการไฟล้านดวง เรามาป้องกันผิวหน้าของเราให้ไม่ไวต่อไฟและแสงแดดต่างๆ ให้ผิวของเรายังสวยอยู่ด้วยกันแดดจาก Glass Skin ครับ